ฮัลโหลสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะ วันนี้นิชาเตรียมแบบว่าเอาไม้เข้าตรงเนาะแล้วก็ จะมีรื้อแล้วก็ถอนไม่ใช่ จะมีถอนตะปูด้วยนะคะ ลูกค้านะ เรามาดูไม้สักนะคะ ลูกค้า ไม้สักพื้นไม้สักแบบสวยๆหนาๆกันเลยนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้จะมีตั้งแต่หน้า14ไปเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ หน้า14นะคะ หน้า14 13แล้วก็12หน้าใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกค้า14 13 12นี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เนี่ย นี่นะคะ11นะหน้า11กางเกงเท่อีกแล้วโอ้โหเป็นไงล่ะเท่สิ
ผมว่าไอ้วาดันพี่ล้มจนได้อะ
อันนี้หน้า12นะคะ ลูกค้านี่นะคะยาวๆอย่างนี้เลยนะคะยาว6 เมตรนะลูกค้าอันนี้หน้า12นะคะ ชุดนี้ค่อนข้างจะหนาแล้วก็สวยยาวเลยนะคะ ยาวๆกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา จัดการขายนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวรอเข้าตรงให้เสร็จนะคะ ลูกค้านะ สวยๆกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เดี๋ยวนิชาไปดูบ้านแล้วก็ <coughs> จะกลับมาไลฟ์ขายนะคะไม้เยอะมากเลยนะคะ มันยังไม่ได้เอาเข้าตรงซึ่งเราก็ยัง เช็คแล้วก็ขายไม่ได้นะคะ ลูกค้า นะคะ ไม้เยอะเต็มร้านไปหมดเลยนะคะรื้อเข้ามาประมาณ 5-6 หลังได้แล้วค่ะชุดนี้นะคะ ทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้านะ ยาวๆเลยนะคะสำหรับไม้รวมนะคะเป็น ไม้เครื่องนะคะไม้รวม แล้วก็ เป็นไม้พื้นไม้สักนะคะมีทุกไม้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ไม้กระพี้ก็มีอยู่นิดหน่อยนะคะ ลูกค้าไม้กระพี้เขาควายนะคะนี่นะคะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ อันนี้หน้า12เหรอ อันนี้หน้า12หนา3 เซนกว่าๆไปเลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้หนามากนะคะ เดี๋ยวนิชาจะ สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าดู สวยมากและยาว เฮ้ยพี่ยืมตลับเมตรหน่อยดิสักแป๊บดิ เปิดให้พี่หน่อยให้มันล็อก พอ โอ้โหมันอ่อนจังวะของมึงวะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูความหนากันนะคะ ความหนาของชุดนี้กันแล้วเดี๋ยว นี่นะคะ3 เซนไม่หลุดนะคะ3 เซนกว่าๆนะคะ ลูกค้านะความหนานะคะ หน้า12ยาว6 เมตรสวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้ค่อนข้างจะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ สวยมาก นี่นะคะสวยแบบนี้เลยนะคะ สวยจริงไม่จกตานะลูกค้า สำหรับชุดนี้นะคะ สวยมากสวยมาก อันนี้จัดว่าสวยแบบ เต็มร้อยเลยนะคะชุดนี้แทบจะอย่างนั้นเลยนะคะลูกค้าแต่ว่าไม้เก่าเนาะ นี่ค่ะไม่อยากจะพูดถึงคำว่าเต็มร้อยเท่าไหร่นะคะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะลูกค้านะ จัดได้ว่าสวยมากนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะกลับมาเช็คให้นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าลูกค้าต้องการ ไม้อะไรเดี๋ยวเราจัดการให้นะคะ เรามีอยู่ทุกไม้นะคะลูกค้า
หัวเก่า
นี่นะคะนี่สวยๆเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ หน้า12สวยมากนะคะชุดนี้
ที่บ้านผม หน้าอะไรวะเนี่ย
สวยๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าต้องการ ไม้ สักไม้รวมก็ทักกันมาได้นี่หน้า12สวยโจ๊ะเลยนะคะชุดนี้นะคะ ไม้ชุดนี้แบบบอกเลยว่าสวยมาก นะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะลูกค้าบ๊ายบายค่ะ